โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่ม ยู เอ็ม พี นะครับผมในกิจกรรม อ่า เป็นกิจกรรมลับนะครับ โอเค ซึ่ง อ่า ใน ไอ ดี หลักผมมันไม่มีนะ ไม่รู้ทำไมนะ เนี่ย มันเป็น skin ปืน ยู เอ็ม พี ตัวเนี้ย เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันให้เป็นแบบเวลเจ็ดหรือเปล่า เนี่ย ผมก็เติมอัดมาแล้วนะ เกือบห้าร้อยเพชรนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็ขอให้มันได้เหอะ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันเป็น อ่า ไอ ดี ที่อนาคตผมไม่แน่นะ ก็คือผมอาจจะขายก็ได้นะ เพราะว่า อ่า ไอ ดี เนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาดันนะฮะ ซึ่งก็ดูจากแรงค์ได้เลยนะฮะ แต่ก็โอเคนะ ไอ ดี เนี้ยก็พยายามเล่นอยู่นะ ก็ อ่า ผมจะมาเติมจัด ยู เอ็ม พี ละกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะฮะ เอาเลย โอ้ มือไปโดนโทษที กดไปเลยครับ ห้าทีครับ เน้นๆครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ อ่ะ เกลือครับ โอ้โห เค็มมากเลย นี่ เนี่ย โคตรเค็มเลย เนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ ฮัลโหล ฮะ ไม่ได้อยู่ เอ็ม พี เลยเหรอ เฮ้ย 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 มัน มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่ม มันเริ่มไม่ใช่แล้ว โอเคครับ อย่า อย่าหาสู้ โอเคครับ ก็สรุปสั้นๆ คลิปนี้นะครับผม ก็คือไม่ได้นะครับผม ก็คืออย่าหาสุ่มนะฮะ ง่ายๆนะครับ อ่า เก็บเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ก็อนาคตนะครับผม ไอ ดี ตัวนี้อาจจะขายนะครับผม หรืออาจจะน่าจะเล่นเองนะ ถ้าสมมุติว่าผมไม่เล่นนะฮะ ก็อาจจะขายนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ราคา ราคากันเองแน่ครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็คือสรุปนะฮะ สั้นๆง่ายๆนะครับ อย่าหาสุ่มนะครับผม แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ไปละ